พรากเด็กไปเพื่อ มีอัตราโทษจำคุกและปรับค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับสวัสดีครับพบกับสองนาทีมีสาระกับสถาบันติวกฎหมาย Ohm's Law นะครับวันนี้เนี่ยผมขอยกเคสหนึ่งให้ท่านได้ฟังนะฮะเป็นเคสที่เกิดขึ้นจริงเลยนาย เอ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับนาย เอ ได้รับอนุญาตจากมารดาของเด็กหญิง บี เด็กหญิง บี อายุ สิบสี่ ปี มารดาก็อนุญาตให้นาย เอ เนี่ยพาเด็กหญิง บี ไปเที่ยวแฮปปี้แลนด์ปรากฏว่านาย เอ เนี่ยนะฮะไม่ได้พาเด็กหญิง บี ไปเที่ยวแฮปปี้แลนด์จริงๆครับนาย เอ เนี่ยดันพาเด็กหญิง บี ไปบริเวณโรงแรมม่านรูดนาย เอ ก็ได้มีการไปเปิดห้องครับนาย เอ ก็กวักมือเรียกเด็กหญิง บี เพื่อให้เด็กหญิง บี เนี่ยเดินเข้าไปในห้องเด็กหญิง บี เนี่ยก็รู้กลอุบายของนาย เอ ครับเด็กหญิง บี ก็เลยไม่เดินเข้าไปในห้องตามที่นาย เอ กวักมือเรียกครับมารดาไม่พอใจฮะมารดาก็เลยไปร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนก็เลยมีการฟ้องนาย เอ เป็นคดีความผิดต่อศาลคำถามครับนาย เอ จะมีความรับผิดอย่างไรเมื่อเราพิจารณาหลักกฎหมายตามประมวลกฎหมายอาญาแล้วเนี่ยการที่นาย เอ ครับพาไปนอกเส้นทางที่มารดาเด็กหญิง บี เนี่ยเขาอนุญาตศาลฎีกาก็บอกว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการพาไปโดยปราศจากเหตุอันสมควรแล้วจากมารดาเพราะฉะนั้นเนี่ยความผิดดังกล่าวก็เป็นความผิดฐานพรากผู้เยาว์ครับประเด็นต่อไปก็คือว่านาย เอ เนี่ยไปที่ม่านรูดแล้วเปิดห้องมันเจตนาเพื่อ ศาลฎีกาก็เลยบอกว่านาย เอ ครับกระทำความผิดฐานพรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อ เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยสิบเจ็ดวรรคท้ายมีทั้งโทษจำคุกและโทษปรับที่ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับก็ฝากไว้นะครับในประเด็นนี้สวัสดีครับ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับกฎหมายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสถาบันติวกฎหมาย Ohm's Law ของเราด้วยนะครับ